ฮะ Why
มันดักอยู่เนี่ยเห็นเลเซอร์มาแล้วว่า
โอ้ย
งง
มีอีกคนหนึ่งอะนะ
อีนั่น เออ
Bomb has been located.
โอ้ยจ้า
ค่ะ
ไม่อย่าเหยียบสายสายหลุด
You must recover the defuser. The defuser has been recovered.
โอ้ยจังหวะดีเหลือเกิน
Op 4 last operator standing.
เกือบแล้วเกือบแล้ว
Defuser is online and active.
เขากำลังขึ้นมา
อุ้ยโยใคร
ฮ่า
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
ไอเซียวไอเซียวไอเซียว
ไปแกล้งเขา
มาเสียสองหลอดครึ่ง
The defuser has been recovered.
มันติดไอ้นั่นนะจิมมี่ ห้องฟ้าได้
เฮ้ยมีคนวิ่งผ่านลงบันไดไปแล้ว
อืม
เจ๋วเลย
โอ้
ยาวตาย
โอทีตาย
Op 4 last stop standing.
เอ้า
ฮะ
Op 4 eliminated.
อย่างวะ
พี่ไอ ดู
Friendly mission successful.
เห็นอยู่อยู่มันไอ้นี่มาพอดี
เอาไม่เห็นอีก
มัวแต่ มัวแต่เล็ง
แล้วผมก็หาเยเกอร์อยู่เมื่อกี้เนี้ย
ไม่รู้
เดินมาป่า
ออกกล้องไม่ออกกล้องแม่งก็มีคนตาย
มันคง ขึ้นมาแล้ว
โอ้
ยืนนิ่งไปหน่อย ยืนปั๊มแรงแบบชิวๆเลย ดี
Op 4, last operator standing.
เขาอยู่เขาอยู่
เฮ้ยมันห้อยอยู่โดดยิงแล้วโดดไปยิงโอ้ยดำ
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
อะไรของมันวะ
เอาหัวติดมองไม่เห็น
เอางี้สิ
ต้องงี้สิวะ